ช่างน่าสะพรึงใจ ชายหื่นแกล้งเป็นพลเมืองดีลวงสาววัย 26 ปีในกระต๊อบหลังวัด ในช่วงเช้าวันที่ 20 ตุลาคม 2568 นายตตออ่างสุริยาภูมิวัฒน์รองสารวัตรสภาพันธ์บางปะกง พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจ ได้รับแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือจากหญิงสาววัย 26 ปีที่เพิ่งมาจากจังหวัดอื่น เพื่อหางานและพักที่บ้านญาติ แต่ได้รับการหลอกลวงจากชายคนหนึ่งที่แสดงตัวเป็นพลเมืองดี หญิงสาวคนนี้เผยว่าเธอได้รับการแนะนำจากชายคนดังกล่าวว่าจุดรอรถที่นี้อันตราย และถูกหลอกพาตัวไปที่กระต๊อบหลังวัดในตำบลเขาดินอำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งทำให้เธอต้องมีความสัมพันธ์ทางเพศที่ไม่ประสงค์กับผู้ชายคนนี้ แต่นี่ยังไม่จบหลังจากเหตุการณ์นี้ผู้เสียหายยืนรอหน้าปากทางโรงไฟฟ้าบางปะกง จนเจอกับชายคนหนึ่งที่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาและแนะนำว่าจุดนี้มืด และมีคนขายยาจึงเชื่อมั่นใจขึ้นรถจักรยานยนต์ไปด้วย ซึ่งก็เป็นผู้ก่อเหตุที่หลอกลวง และบังคับขืนใจเธอ ในขณะที่อยู่ในกระต๊อบผู้เสียหายได้ฉวยโอกาสส่งข้อมูลตำแหน่งผ่านทางโทรศัพท์ให้กับญาติ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ช่วยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตามรอยและช่วยเหลือได้ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขับรถตาม GPS ที่ผู้เสียหายส่งมาแต่กลับพาหลงไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ ซึ่งห่างจากจุดที่ผู้เสียหายอยู่ประมาณ 50 เมตร จึงไม่สามารถช่วยได้ทันผู้ก่อเหตุได้หนีไปแล้ว และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนพลาด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ และพบว่ามีกระเป๋าสตางค์ถุงยางที่ใช้แล้ว และมีดพกซึ่งเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไป ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้สอบถามผู้เสียหาย และพบว่าก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุได้พาผู้เสียหายไปที่บ้านของเขาเพื่อเปลี่ยนรถจากรถจักรยานยนต์เป็นรถยนต์ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ไปยังบ้านผู้ก่อเหตุพบว่าครอบครัวของเขาอยู่แต่ไม่พบตัวผู้ก่อเหตุ จึงมีการเร่งติดตามผู้ก่อเหตุ สำหรับผู้เสียหายเจ้าหน้าที่ได้นำตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบางปะกง เพื่อรวบรวมหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไป คุณคิดว่าผู้ก่อเหตุควรได้รับการลงโทษอย่างไร การหลอกลวง และกระทำความผิดทางเพศเป็นเรื่องราวที่น่าเห็นไม่ได้ในสังคม และควรได้รับการดำเนินคดีอย่างเหมาะสมมีความคิดเห็นอย่างไร ช่วยแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้เลย